ราคาผักวันนี้เช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่25ตุลาคม2566ราคานี้เป็นราคาจากตลาด4มุมเมืองนะครับกวางตุ้งใบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งไต้หวัน วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้27บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้12บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้42บาทต่อกิโลกรัม คณะยอดวันนี้36บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแตงผลวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งนาวันน mm. ี้30บบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทย วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักขึ้นช่ายวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมรากผักชี วันนี้ร้0ยห้าบาทต่อกิโลกรัมใบสะระแหน่วันนี้ร้0หบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกุยช่ายดอกวันนี้ร้อยบบาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียว วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้80บาทตา่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้45บาทต่อกิโลกรัมใบชะพลูวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมคาอ่อนวันนี้44บาทต่อกิโลกรัม คาแก่วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่วันนี้85บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนหอมวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเลี่ยงวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาเขียววันนี้45บาทต่อกิโลกรัมพริกยินดาแดง วันนี้50บาทต่อกิโลกรมัมพริกซปเปอร์ฮอตเขียวราคาจากตลาดไทยวันนี้50บาทต่อกิโลกรมัมพริกซปเปอร์ฮอตแดงราคาจากตลาดไทยวันนี้65บาทต่อกิโลกรมัมพริกชีฟ้าเขียววันนี้35บาทต่อกิโลกรมัมพริกชีฟ้าแดงวันนี้40บาทต่อกิโลกรมัมพริกยำขาววันนี้35บาบาทต่อกิโลกรมัมพริกหยวก วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้ร้อบาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันน tom 네ี้35บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้ร้0บบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมบับหอมวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้20บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้25บาทต่อกรัมดอกแครวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้8บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่ วันนี้11บาทต่อกิโลกรัมมาราคีนกวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมาราจีนวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั่ววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลาย วันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิง่งวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้26บาทต่อกิโลกร,รัมมะเขือเทศราชินีวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้24บบาทต่อกิโลกรัมมะเขเือเทศเนื้อ วันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปลาะวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้160บบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้17บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้26บาทต่อกิโลกรัมผักกระเจดมัดใหญ่วันนี้280บาทต่อมัดผักปลังวันนี้7บาทต่อรรกรมผักสลิดวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้150บบาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลา ตตวันนี้ร5 0ยห้าบาทต่อกิโลกรัมสายบัวลอกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้150หบาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้90บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ร้0ยบาทต่อกิโลกรัมแครอทไทยวันนี้14บบาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่ไทย วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้3บาทต่อลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้4บาทต่อลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้5บาทต่อลูกเห็ดกระด้างวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร30บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้100บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร้0ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้1้0ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร2 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้28บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ